สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนโดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายในเดือนมีนาคมค่ะ จากภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะมีดาวทั้งหมด 4 ดวง เบื้องต้นนะคะเราจะดูความหมายแบบกว้างๆของดาวแต่ละดวงกันก่อน เริ่มจากดาวพุธนะคะที่จะเริ่มส่งผลวันที่ 3 มีนาคม เดือนแห่งการเตรียมความพร้อมนะคะหรือว่าการสะสางแก้ปัญหาบางอย่าง ถ้าเจ็บป่วยไม่สบายกันก็จะอยู่ในช่วงของการรักษาฟื้นฟู การเดินทางไปไหนก็อย่าเพิ่งประมาทนะคะในเรื่องของความปลอดภัย ส่วนเรื่องของการสื่อสารนะคะช่วงนี้ต้องให้ชัดเจนค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ และกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าที่ทำงาน ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกันบ้าง ต่อกันที่ดาวศุกร์นะคะจะย้ายวันที่ 9 มีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆกัน คุณจะมีความกล้าได้กล้าเสียนะคะ หาความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเอง มีเรื่องของการเจรจาต่อรอง การทำสัญญา การวิ่งเต้นอะไรบางอย่าง เรื่องบางเรื่องนะคะที่คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ ถ้ายังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ มาถึงช่วงนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะที่เป็นเรื่องของการลงทุน อย่าใจร้อนนะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมหรือว่ามีข้อมูลยังไม่มากพอ พอกลางเดือนนะคะ วันที่ 14 ดาวอาทิตย์ก็จะย้าย ภพเรือนนี้นะคะ การที่จะได้ลาภผลอาจจะต้องมาพร้อมกับภาระ หรือว่าข้อผูกมัดบางอย่าง การที่คุณจะได้ลาภผลจากภพเรือนนี้นะคะ ต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำอะไรมากกว่ามาตรฐานปกติที่คุณเคยทำ ไม่ว่าจะต้องทำเรื่องยากใดๆก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้มันจะส่งผลดีกับคุณในอนาคต ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นช่วงของการเปิดรับโอกาสค่ะ หรือไม่ก็จะมีงานยากเข้ามาให้ทำ มีงานอะไรเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ อยากให้รับไว้พิจารณาไว้หน่อยค่ะ และก็ถ้าใครนะคะ ต้องทำอะไรร่วมกับผู้อื่น คุณยังไม่ควรประมาท โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง และสุดท้ายนะคะ ดาวอังคารจะย้ายตามวันที่ 15 ตรงนี้นะคะ ต้องไปเจอกับดาวเสาร์คู่ศัตรูด้วย ช่วงนี้คุณจะคิดเรื่องเงินเรื่องทองกันค่ะ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ อยากทำให้งอกเงยจากเดิมก็ได้ หรือว่ามีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ทำอยู่ก็ได้ ค่าใช้จ่ายรายรับนะคะ ก็คือเรื่องเงินเหมือนกันหมด ถึงว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่คุณก็จะหามาได้มีให้จ่ายกัน และในที่นี้นะคะ ดาวพุธเป็นเพียงดาวดวงเดียวนะคะที่ได้มาตรฐานค่อนข้างที่จะอ่อนกำลัง นั่นก็คือเป็นประแล้วก็เป็นนิจ ฉะนั้นนะคะการขับเคลื่อนทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีไว้ค่ะ อะไรที่รีบเร่งได้ก็ควรรีบเร่ง ส่วนอะไรที่ยังไม่ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปฝืน ส่วนดาวที่เหลืออีก3ดวงนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแกร่งดีค่ะ และพอจับทั้งหมดนะคะ มาอยู่ในจักรราศีก็จะออกมาเป็นรูปแบบอย่างที่คุณเห็น ซึ่งดาวนะคะเข้าไปเกาะกลุ่มกัน หลักๆแล้วก็จะอยู่แค่2ภพเรือน ภพอริแล้วก็ภพปุตตะ ดาวยังคงอยู่ระหว่างภพเรือนที่ดีและเสียนะคะ รวมทั้งอิทธิพลของดาวเสาร์แล้วก็พระราหูค่ะ ที่เขารอตั้งรับอยู่ ฉะนั้นนะคะก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ เกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ และโดยเฉพาะนะคะในภพอริ ที่มีดาวพระเกตนะคะ ที่เข้าไปกุมร่วมกับพระราหู ตรงนี้นะคะจะทำให้พระราหูมีความแข็งแกร่งมากขึ้น คุณจะถูกกระตุ้นนะคะในเรื่องของไอเดียที่จะมีความคิดที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆกันค่ะ ในที่นี้นะคะเราจะต้องดูปัจจัยอื่นๆประกอบด้วย บางทีการกระตุ้นนี้ก็อาจจะเป็นเพียงแค่ไอเดียก็ได้ และยิ่งดาวนะคะกลุ่มร่วมกันมากแค่ไหน การตีความก็จะมีความซับซ้อนมากเท่านั้นค่ะ ในเดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องเด่นๆเข้ามาไม่กี่เรื่อง แต่ว่ามีความเข้มข้นแล้วก็น่าที่จะยุ่งเหยิงกันพอสมควร เราจะไปกันทีละภพเรือนนะคะ เริ่มจากภพอริ มาฟังในสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับกันก่อน ภพเรือนนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคความท้าทาย บริวารนะคะคนที่อยู่ในความดูแลของคุณ การเจ็บป่วยภาระหนี้สินหรือว่าคดีความ นี่คือความหมายเพียงบางส่วนนะคะที่จะถูกกระตุ้นให้ส่งผลในเดือนมีนาคม โดยเฉพาะนะคะมีพระราหูเป็นตัวกระตุ้นหลักๆ ในที่นี้นะคะดาวพุธจะเริ่มส่งผลก่อน เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนภพสุภะแล้วก็ภพวินาศ ส่วนเรื่องของพลังงานในการขับเคลื่อนนะคะ ดาวธาตุน้ำเข้าไปอยู่ในภพธาตุน้ำตรงนี้ก็ถือว่ามีการขับเคลื่อนที่ดี ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดาวพุธค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังก็จริงค่ะ แต่เรามองว่านะคะเป็นการเตรียมความพร้อมหรือว่าเป็นการสะสาง การแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก็ได้ เพราะว่าถัดจากภพเรือนนี้ไปนะคะ ดาวพุธก็จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ตรงนี้จึงมองว่าเป็นเรื่องของการเตรียมการหรือว่าการสะสางปัญหา ถ้าเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ก็อยู่ระหว่างการรักษาแก้ไข การฟื้นฟู เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็อย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกัน หรือไม่นะคะ ก็จะมีความสะดุดติดขัดกันได้บ้างค่ะ ถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทาง อีกทั้งนะคะ ช่วงนี้การสื่อสารต้องให้ชัดเจนค่ะ ให้เคลียร์นะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของความเสื่อมเสีย หรือว่าการทำให้เข้าใจผิด เป็นไปได้นะคะ ทั้งที่ตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจ ส่วนหนึ่งเราก็เลยมองมาที่เรื่องของการสื่อสาร ใครที่ทำงานที่ใช้คำพูดในช่วงเวลานี้นะคะ คุณต้องเรียบเรียงให้ดีค่ะ เนื้อหานะคะให้ถูกต้องอย่ารีบเร่ง เพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าทำให้เข้าใจผิดได้ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ บางคนก็อาจเลือกที่จะเงียบค่ะ เพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณพูดมาเยอะแล้วนะคะ อธิบายไปก็ตั้งแยะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ผลช่วงนี้ก็อาจจะเลือกที่จะเงียบไปบ้าง ตรงนี้แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เราเตือนตรงนี้เพราะว่าอยากให้คุณไประวังในส่วนของการทำงานมากกว่า อีกทั้งนะคะ เรื่องของสุขภาพ นอกจากความปลอดภัยจากการเดินทางแล้ว คนที่มีโรคประจำตัวนะคะ คุณก็ไม่ควรประมาท โรคเก่าที่เคยเป็นแล้วมันสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ ช่วงที่ดาววนเวียนอยู่ในภพเรือนที่เสียนะคะ อย่าประมาทกัน สิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเข้ามาในช่วงเวลานี้ ถ้าไม่มีเหตุให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายกันนะคะ อีกความหมายหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือการถูกพูดถึง แต่ว่าก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่ ตรงนี้เราอาจจะต้องแยกพิจารณานะคะ ถ้าเป็นการติเพื่อก่อฟังไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ โดยเฉพาะนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้รับความยุติธรรม หรือว่าถูกจับผิดเพ่งเล็ง อันนี้นะคะเราขอพูดแบบกลางๆค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องสำรวจตัวเราเองก่อน ว่ามีอะไรที่ตกหล่นหรือว่าบกพร่องหรือเปล่า ถ้ามีนะคะก็ควรที่จะปรับปรุงแก้ไข แต่ว่าถ้าคุณทำทุกอย่างด้วยความถูกต้อง แล้วการทำงานของคุณก็อยู่ในมาตรฐานที่เหมาะสม ตรงนี้นะคะคุณไม่ต้องกังวลค่ะ เหตุผลนะคะก็เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ดูแล้วมันจะเป็นปัญหาในช่วงเวลานี้ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ มันเป็นปัญหาเก่าๆนะคะ เรื่องเดิมๆที่คุณสะสมกันมาก่อนหน้านี้ พอดาวนะคะทยอยเข้าภพเรือนที่เสีย ตรงนี้คือภพอริ อะไรที่คุณเคยทนได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดค่ะ ไม่อยากที่จะทนนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ค่อยอยากพูดกับใคร พอดีว่าดาวตรงนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คือดาวที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งมันสามารถตีความได้หลายความหมายค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะเป็นแค่ความขัดแย้งที่ความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกัน บางคนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่สร้างความเดือดร้อนให้กับลูกกับหลาน บางคนก็อาจจะมีคดีความฟ้องร้องแต่ว่าไม่ได้รับความยุติธรรม หรือไม่นะคะผู้ใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยกันไป อีกทั้งนะคะ บางทีช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าคุณจะพึ่งพาใครได้ยาก ตรงนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะชี้เฉพาะเจาะจงได้ค่ะ เพราะว่าหนักเบาของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน หรือว่าถ้าใครมีแผนที่จะเดินทางไกลนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเกิดความสะดุดติดขัดได้บ้างค่ะ เช่นเรื่องของวีซ่านะคะ เอกสารอาจจะไม่ถูกต้องหรือว่าต้องเพิ่มเติมแก้ไขทำให้เกิดความล่าช้า ทำอะไรในช่วงเวลานี้ก็เผื่อเวลาไว้หน่อยค่ะ และตรงนี้นะคะเรามองไปถึงเรื่องของอุปสรรคคู่แข่งศัตรูผู้ที่ไม่หวังดี ในที่นี้นะคะเรายกตัวอย่างมาสักเรื่องละกันค่ะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มองเรื่องของมือที่3เผื่อไว้หน่อยค่ะ หรือว่าคนที่ไม่เคยมีอริศัตรูนะคะ ไม่เคยมีคู่กรณี ช่วงนี้นะคะอาจจะมีเข้ามาเบียดเบียนชีวิตคุณได้บ้าง แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน จะเข้ามาในลักษณะที่เป็นอุปสรรคในชีวิตคุณค่ะ หรือไม่นะคะก็เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ ที่จะเจ็บป่วยไม่สบาย และสำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ที่จะย้ายตามเข้ามากลุ่มร่วมด้วย ความหมายนี้นะคะมีผลก็คือหลังวันที่ 14 เป็นต้นไป มีผลไปอีก1เดือนนะคะ เป็นดาวตัวแทนมาจากภพลาภะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการต่อยอดทำให้งอกเงยจากเดิม หรือว่าเพื่อนนะคะ บางคนนะคะยอมเป็นหนี้สินเพื่อการลงทุนอะไรบางอย่าง เป็นลาภผลที่คุณจะต้องแลกมาพร้อมกับภาระหรือว่าข้อผูกมัดด้วย บางคนนะคะคุณได้ทำโปรเจกต์งานแต่ที่มีค่าตอบแทนสูงค่ะ แต่ก็ต้องแลกมากับอุปสรรคนะคะ หรือว่าความยุ่งยากพอสมควร เรามองว่าลาภผลที่คุณจะได้อะไรจากภพเรือนนี้นะคะ จะต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำอะไรมากกว่ามาตรฐานปกติที่คุณเคยทำกัน เช่นว่าจากที่ไม่เคยมีลูกค้าต่างชาตินะคะ ก็อาจจะเริ่มมีเข้ามา ตรงนี้นะคะเราเป็นเพียงแค่การยกตัวอย่าง ให้คุณเห็นภาพความยากในการทำงานค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารหรือว่าขั้นตอนในการทำงานนะคะ ที่มันอาจจะแตกต่างออกไปจากที่คุณคุ้นเคย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องทำเรื่องยากใดๆในช่วงเวลานี้นะคะ มันจะส่งผลที่ดีต่อคุณในอนาคต เหตุผลก็เพราะว่านะคะ ดาวอาทิตย์เองกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาอุดกลางเดือนเมษายน ทุกหยาดเหงื่อแรงกายที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่เหนื่อยเปล่าแน่นอน แค่ว่าบางอย่างนะคะ จะได้ไปเก็บเกี่ยวกันในช่วงเวลาต่อไป หลังจากนะคะที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าภพปัตตนิก่อน ฉะนั้นตอนนี้นะคะเรามองว่าเหมือนเป็นช่วงของการเปิดรับโอกาสค่ะ หรือไม่ก็อาจจะต้องมีงานยากบางอย่างเข้ามาให้คุณทำ เรามองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการใช้ความสามารถเฉพาะตัว คุณไม่ต้องกังวลนะคะ จะยากแค่ไหนเดี๋ยวคุณจะสามารถหาทางทำได้เอง มีงานอะไรที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ อยากให้รับไว้พิจารณาด้วย แต่ว่าถ้าเป็นการทำอะไรร่วมกับผู้อื่น ยังไม่ควรประมาทค่ะ เช่นว่าคุณไปร่วมหุ้นหรือว่าลงทุนทำอะไรกับเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องบางคน เหตุผลก็เพราะว่านะคะ ดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้าภพมรณะ ถ้าคุณมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทำร่วมกับใคร ตรงนี้ยังถือว่าไม่ควรประมาท อีกทั้งนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กันค่ะ ยังคงมีเหตุให้คุณจะต้องเดินทางไปที่นั่นที่นี่นะคะ พบปะผู้คน สังคม connection คุณจะยังคงมีความกว้างขวาง และในอนาคตนะคะก็อาจจะสามารถพึ่งพาหรือว่าต่อยอดบางสิ่งบางอย่างได้ ช่วงนี้นะคะอาจจะต้องระวังเรื่องของการทะเลาะกับเพื่อนค่ะ หรือว่าเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่เมื่อใดที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องที่คุณทำร่วมกับเพื่อน ระวังเพื่อนหักหลังนะคะ หรือว่าหาช่องทางที่จะเอาเปรียบคุณ มีเพื่อนเข้ามาขอความช่วยเหลือก็ได้ หรือว่าเป็นแค่การปรับทุกข์ การถูกเบียดเบียนนะคะ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ ส่วนการช่วยเหลือนะคะ ในที่นี้ก็สามารถทำได้ แค่ว่าจะต้องให้ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความพอดีไว้นะคะ แล้วก็ไม่กลับมาส่งผลเสียให้กับคุณในภายหลังก็เป็นพอแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเรื่องของอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดี สามารถที่จะเข้ามารูปแบบไหนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่จะทำร้ายเราได้ก็ต้องเป็นคนที่คุณคุ้นเคยกัน คนที่ไม่รู้จักนะคะ ไม่สามารถทำร้ายกันได้หรอกค่ะ หรืออย่างน้อยนะคะ คนใกล้ตัวก็เป็นคนที่นำพาเข้ามา อีกหนึ่งลาภผลนะคะ ที่คุณจะได้จากภพเรือนนี้นะคะ จะต้องเป็นสายงานที่มีลักษณะของการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นค่ะ สายงานใดก็แล้วแต่นะคะ ที่คนส่วนใหญ่ต้องเข้ามาพึ่งพาคุณ ตรงนี้ถือว่าจัดให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถือว่าเป็นลาภผลจากอุปสรรคปัญหา มาต่อกันที่ภพปุตตะนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ สถานะความสัมพันธ์ คนที่อายุน้อยกว่า การลงทุน การปรับตัว มาดูภาพรวมของภพเรือนนี้กันก่อนค่ะ โดยเฉพาะดาวเสาร์นะคะ ที่เขาตั้งรับมาพักใหญ่แล้ว เป็นดาวตัวแทนเรื่องในบ้าน คนในครอบครัว หลักทรัพย์นะคะ ตอนนี้ดาวถูกกระตุ้น ช่วงนี้อาจจะต้องมีการกระทำอะไรบางอย่างนะคะ ร่วมกับคนในบ้าน เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าหลักทรัพย์ก็ได้ และในภพเรือนนี้นะคะสำหรับดาวอังคาร ออกจากความเป็นมหาอุดแล้วนะคะกำลังส่งเสริมในด้านที่ดีถือว่าอ่อนกำลังลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นพินทุบาทด้วย ถือว่ามีจุดเสียบางอย่างเกี่ยวกับดาวอังคาร และสำหรับดาวศุกร์นะคะกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาอุดต้นเดือนเมษายนเหมือนกัน คลิปเดือนเมษายนนี้นะคะจะมีดาวที่เป็นมหาอุดอยู่ถึง2ดวง ฉะนั้นตอนนี้นะคะ เราจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของการสะสางแก้ปัญหาที่ค้างๆกัน เราจะเริ่มจากดาวศุกร์นะคะ ดาวประจำราศีของคุณก่อน ที่จะย้ายเข้ามาวันที่ 9 มีนาคมค่ะ เป็นตัวแทนมาจาก2ภพเรือน นอกจากจะเป็นดาวประจำราศีแล้วนะคะ ยังมาจากภพมรณะ เรื่องของธาตุนะคะ ดาวศุกร์เราไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ เป็นดาวที่ปรับตัวได้เก่ง เพราะว่ามีทั้งความเป็นดิน ลม และโดยเฉพาะความเป็นน้ำนะคะ ผสมผสานอยู่ในตัว แค่ว่าจะต้องอาศัยเรื่องของการปรับตัวช่วยด้วยส่วนหนึ่ง ในตำแหน่งนี้นะคะ หลักๆแล้วก็จะมีผลกับตัวตนของคุณค่ะ หรือว่าถูกปัจจัยภายนอกนะคะ กระตุ้นให้เกิดผลกระทบบางอย่าง ตรงนี้บ่งบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆ คุณจะมีความกล้าได้กล้าเสียนะคะ หาความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองกัน บางส่วนนะคะ เรามองว่าน่าจะเป็นช่องทางหรือว่าการชี้แนะมาจากสังคม คนที่คุณรู้จัก ใครบางคนนะคะที่คุณมีความคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะ ดาวพฤหัสกลับมาส่งผลที่ดีแล้ว สังคม connection นะคะ หรือว่าจากที่ห่างเหินกันไปนาน ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาช่วยเหลือสนับสนุนกัน นอกเหนือจากเรื่องของการไปมาหาสู่แล้วนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการเจรจาตกลงทำอะไรร่วมกันบางอย่าง บางคนได้ทำสัญญาหรือว่าต่อสัญญาค่ะ เป็นสัญญาจ้างงานก็ได้นะคะ การริเริ่มอะไรใหม่ๆ เรื่องบางเรื่องที่คุยกันไว้แล้วก่อนหน้านี้ อาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น เกณฑ์ของการเดินทางก็ยังมีความต่อเนื่อง และในอีกความหมายหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ทำอาชีพเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ช่วงนี้คุณอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าบริการของคุณเพิ่มเติม หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีธุระที่เกี่ยวกับบริวาร ลูกหลานสัตว์เลี้ยงค่ะ ให้คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการมากเป็นพิเศษ ส่วนหนึ่งนะคะที่มีโอกาสเป็นไปได้คือการเจ็บป่วยไม่สบายกัน หรือไม่ก็จะมีความดื้อรั้นไม่เชื่อฟังค่ะ หรือไม่ก็จะมีเหตุให้ต้องห่างเหิน คุณห่างจากบ้านนะคะ ไปทำงานที่ไกลๆ หรือว่าลูกหลานจะต้องห่างไปแยกไปเรียนที่อื่นก็ได้ ว่าที่คุณแม่นะคะที่กำลังตั้งครรภ์ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังตัวเองให้มากๆค่ะ จะลุกจะนั่งจะเดินเหินอย่าประมาทกันนะคะ หรือว่าใครที่มีลูกน้องนะคะ ช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งให้เขารับผิดชอบงานสำคัญสำคัญกัน หรือว่าถ้าจะต้องทำนะคะ คุณก็ควรที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้เกิดความผิดพลาดเสียหายได้ เรื่องของการเสี่ยงโชคหรือว่าการลงทุนก็เช่นกันนะคะ เราไม่อยากใช้คำว่าทำได้หรือว่าทำไม่ได้ค่ะ คุณต้องดูความพร้อมของตัวคุณเองด้วย ทั้งในเรื่องของข้อมูลนะคะ สิ่งที่คุณกำลังศึกษา สิ่งที่คุณกำลังทำ ว่ามีข้อมูลมากเพียงพอหรือยัง หรือว่าในเรื่องของกำลังทรัพย์ แต่ละคนก็มีมากน้อยไม่เท่ากัน แค่ว่าเราคงห้ามไม่ได้นะคะ เพราะว่าเกณฑ์ที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆมันก็มี คนที่มีรายได้ประจำหรือว่ามีงานทำปกติอยู่แล้วนะคะ คุณฟังตรงนี้เผื่อไว้ เผื่อว่ามีความคิดที่จะทำอาชีพพิเศษ อาชีพเสริม เหตุผลที่เราเป็นห่วงตรงนี้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่กำลังจะย้ายค่ะ ในอีกประมาณ2เดือนข้างหน้านะคะ การริเริ่มหรือว่าการลงทุน ถ้ามันถูกโฉลกกับภพมรณะนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีในด้านที่ส่งเสริมกันอยู่ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ตอนนี้เราอยากให้พวกคุณเตรียมข้อมูลในสิ่งที่คุณอยากทำกันไว้ก่อน ยังไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องลงมือทำถ้าคุณยังไม่มั่นใจ หรือว่าลองให้ดาวพฤหัสย้ายก่อนก็ได้ค่ะ ถึงตอนนั้นนะคะ คุณจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนอะไรบางอย่างก็ได้หลังจากนั้น ไม่ต้องรีบเร่งกันนะคะ ใจเย็นๆ และสุดท้ายนะคะ ดาวอังคารจะย้ายเข้ามากลุ่มร่วมด้วยนะคะ วันที่ 15 ออกจากความเป็นมหาอุดแล้วนะคะ ในด้านที่ดีนะคะ ก็ยังคงมีพร้อมกับสิ่งที่คุณจะต้องระวัง เรื่องของธาตุนะคะ พลังงานในการขับเคลื่อนตรงนี้ยังถือว่าดีค่ะ ดาวธาตุลมนะคะ เข้าไปอยู่ในภพธาตุลม ส่วนในเรื่องของอุปสรรคก็จะไม่ต่างอะไรกับดาวศุกร์นะคะ ถ้าเป็นคนก็ถือว่ามีศัตรูคนเดียวกันค่ะ นั่นก็คือดาวเสาร์ สำหรับดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาเป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมกันนะคะ เหมือนกับว่าจะต้องจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคไป ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ มันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกคุณเลย ปัจจุบันที่คุณฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ดาวศุกร์กับดาวอังคารก็อยู่ในบ้านของดาวเสาร์ โดยเฉพาะนะคะ หลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องในบ้านคนในครอบครัวค่ะ ที่จะมีเรื่องให้คุณได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจได้บ้าง เรามาดูว่านะคะมีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราพูดไปแล้วบ้างนะคะ เกี่ยวกับดาวอังคาร เขาเป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนค่ะ ภพปัตตนิแล้วก็ภพกระดุมพระ ดาวประจำตัวนะคะ กลุ่มร่วมกับดาวการเงิน ช่วงนี้คุณก็จะมีความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ อยากที่จะทำให้งอกเงยจากเดิมก็ได้ หรือว่ามีความวิตกกังวลกับสิ่งที่ทำอยู่ก็ได้ เช่นว่าค่าใช้จ่ายหรือว่ารายรับก็คือเรื่องเงินเหมือนกันหมดค่ะ ดาวอังคารนะคะเข้ามากระตุ้นคุณในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะ เขาเป็นคู่ดาวที่ส่งเสริมกันก็จริงนะคะ แต่ว่าเราจะต้องดูปัจจัยอื่นๆประกอบด้วย เกณฑ์ที่คุณจะพบช่องทางการมีรายได้ใหม่ๆ อันนี้มีแน่นอนค่ะ สำหรับโดยเฉพาะนะคะ สำหรับคนที่กำลังมองหาหรือว่ามีไอเดียที่จะทำเรื่องนี้อยู่ อารมณ์มันก็จะเป็นประมาณว่า พอคิดแล้วก็อยากที่จะลงมือทำเลยนะคะ กลัวที่จะช้าไปเดี๋ยวไม่ทันกินนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นทำให้เป็นดาบสองคมได้ อย่าประมาทในสิ่งที่เราเตือนไปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าภพเรือนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล สำหรับลัคนาราศีตุลนะคะ เรามองว่าอาชีพพิเศษอาชีพเสริมนะคะ ที่ปลอดภัยสำหรับพวกคุณในช่วงเวลานี้ คือการรับจ้างเขาไปก่อนค่ะ ปลอดภัยมากกว่านะคะ ที่คุณจะควักกระเป๋าตัวเองออกไปลงทุน เชื่อเถอะค่ะว่าเจ้าของกิจการอาชีพอิสระนะคะ เขาก็มีความเครียดความกดดันกันพอสมควร เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะได้มาแบบง่ายๆ และถ้าใครมีความคิดที่จะออกจากงานนะคะ โดยที่ยังหางานใหม่มาแทนที่ไม่ได้ ก็ถือว่ามีความเสี่ยงเช่นกัน การเงินจะยังคงมีหมุนผ่านเข้ามือออกมาไม่ขาดนะคะ ที่จริงแล้วตอนนี้ทำอะไรตุนไว้ก่อนได้ เราอยากให้คุณทำตุนไว้ก่อนเลยด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าถัดจากภพเรือนนี้ไปนะคะ ค่าใช้จ่ายมีรออยู่แล้วแน่นอนนะคะ ในเดือนนี้การทำมาหาได้นะคะ เรายังจัดอยู่ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลาง มีเข้ามีออกนะคะ ถึงยังไงหามาได้ก็จะมีให้ใช้จ่ายกัน ดาวอังคารนะคะยังเป็นตัวแทนเกี่ยวกับคู่ครองคนรักคู่หุ้นส่วน มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้คู่ค้าหรือว่าต่อสัญญาใหม่ๆ หรือว่ามีไอเดียที่จะทำอะไรกับคู่ครองคนรักก็ได้ ช่วงนี้นะคะ คู่ครองของคุณสถานะก็จะไม่ต่างกับตัวคุณมากนักค่ะ เหมือนกับว่าลงเรือลำเดียวกันนะคะ ทั้งการส่งเสริมพึ่งพากัน ถือว่ายังประคับประคองกันไปได้ ยกเว้นเรื่องเดียวนะคะที่เราพูดไปตั้งแต่ตอนต้น ถ้าคู่ของคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมือที่3ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเกื้อหนุนทำอะไรร่วมกัน และถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบค่ะ ก็น่าที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็จะนิสัยออกไปเป็นเด็กๆค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะสรุปเนื้อหาสั้นๆสำหรับคลิปเดือนมีนาคมนี้กันค่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ลัคนาราศีตุล เรามองว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเตรียมความพร้อมนะคะ สะสางแก้ปัญหา อะไรที่ค้างๆนะคะ พยายามสะสางเคลียร์ให้ได้มากที่สุด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะ ที่จะมีผลกระทบจากภายนอก เข้ามามีอิทธิพลกับพวกคุณได้มากพอสมควร จะตัดสินใจทำอะไรก็ควรที่จะต้องใจเย็นๆกันนะคะ อีกทั้งที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ เดือนนี้อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้หน่อยค่ะ เพราะว่ารูปแบบที่จะส่งผลในทางลบมันจะเข้ามานะคะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เวลาที่ดาวนะคะ เริ่มเข้าภพเรือนที่เสีย นั่นคือช่วงเวลาของการตั้งรับ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะฝืนทำอะไร มันก็จะเปลืองแรงค่ะ ยกเว้นแต่ว่าเป็นเรื่องที่คุณเสียผลประโยชน์จริงๆนะคะ อันนั้นคุณจะต้องออกแรงให้มากเป็นพิเศษ ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายเผื่อไว้ด้วยค่ะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะยังเจ็บป่วยกันได้ ส่วนลาภผลนะคะ ถ้าคุณจะได้อะไรจากภพเรือนนี้ ก็จะต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำมากกว่ามาตรฐานปกติที่เคยทำกัน หรือไม่ก็จะต้องเป็นการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น ตรงไหนยิ่งมีปัญหาเยอะนะคะ ก็มักที่จะมีโอกาสแฝงอยู่ในนั้น อย่าประมาทในเรื่องของการเงินกันด้วยนะคะ เริ่มวางแผนกันซะตั้งแต่เดือนนี้ค่ะ เดือนหน้าคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างที่รอคุณอยู่ และสุดท้ายนะคะ อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณยังมีความรู้ไม่มากพอ หรือว่าคุณยังไม่พร้อมจริงๆ และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฟังคลิปดาววันเกิดของตัวเองนะคะ ซึ่งมีการพยากรณ์ดาวที่ทักษาจรเป็นกาลกินีด้วย มีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณกันนะคะ เป็นข้อมูลประกอบในการดูคลิปรายเดือนค่ะ เราได้แนบลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ที่เราตั้งใจทำมากๆค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะที่เราอยากให้ฟังกัน และก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเดือนมีนาคม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ